นี้นะคะ จังหวัดในภาคเหนือค่ะจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคมค่ะ
พันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2566
บริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำจิตอาสาพระราชทาน พร้อมประสบนิกรชาวเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนานับประการ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบถุงยางชีพพระราชทานให้กับจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รวมถึงจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆ มาบริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้น บริการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ฟรี แจกไข่ไก่ แจกเครื่องปรุงประกอบอาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม อาหารสำเร็จรูปมีประชาชนชาวเชียงใหม่มารับสิ่งของจำนวนมาก พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอให้พระองค์มีพลานามัยที่สมบูรณ์ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวไทยตลอดไป ที่พระมหาธาตุนภเมธนีดล นภพลภูมิสิริ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คณะกองทัพอากาศ และส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม ผู้เข้าร่วมพิธีได้ถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นพระสงฆ์จำนวน 10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์แล้วเสร็จ ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ด้านหลังพระมหาธาตุนภเมธนีดล นภพลภูมิสิริ ก่อนที่จะร่วมกันเปิดอาคารพระพลา และอาคารบริการนักท่องเที่ยว
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ที่โรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นางพันนีบุญประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้รับใบอนุญาต พร้อมผู้ปกครองและบรรดาลูกๆ วางพานพุ่มเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ จากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และแสดงรำถวายพระพรในชุดรักแม่ พร้อมทั้งร่วมกันร้องเพลงค่าน้ำนม พลตรีประภัส ภพสุวรรณ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมด้วยนางสุมาลีภพสุวรรณ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 37 จิตอาสา 904 นำกำลังพลทุกภาคส่วน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ ประกอบด้วย ต้นชัยพฤกษ์และต้นทองอุไรจำนวน 92 ต้น และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกข้าว ในโครงการไร่นาสวนผสม ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม ที่พื้นที่โคกหนองนา นายอภิบาลเป่งเรือน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดกิจกรรมปลูกข้าว ปลูกเดือนแม่ เกี่ยวเดือนพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคมภายในงานมีกิจกรรมการดำนาปลูกข้าว การปลูกต้นไม้ กิจกรรมสาธิตการเผาถ่าน โดยเตาไบโอชา กิจกรรมสาธิตการสปาเท้าด้วยสมุนไพร การให้ความรู้เกี่ยวกับฮิวมัส โดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีลำปาง ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยมีส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนเข้าร่วมพิธีทั้งนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการประมงน้ำจืดลำพูน สนับสนุนพันธุ์ปลาจำนวน 200,000 ตัว ประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาสร้อยขาว และปลาบึก นอกจากนี้ยังมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้แล้ว ยังได้มีการนำพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยตามแหล่งน้ำต่างๆ ในพื้นที่ของจังหวัดลำพูน
เกษตรไม่ว่าจะเป็น การทำนานะคะช่วงนี้ก็จะเป็นฝากของ กิจกรรมในการ